สำหรับคนที่ตีแบดนะฮะ นี่ดูตรงนี้ ตำแหน่งที่เขาจะเป็นบ่อยๆนะ คือด้านหลังตรงนี้ ผมก็เป็น เพราะเวลาเราตีแบดเนี่ย เราต้องมีการแอนตัวเพื่อที่จะตี ชึบ อย่างนี้ อ่า ตรงเนี้ย จากแนวกลางนะฮะ อันเนี้ยแนวกลางเนี่ยไม่ค่อยเจ็บหรอก มันจะขยับมาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เซน ประมาณเซนครึ่งอ่ะ อยู่ตรงเนี้ย ตามแนวเนี้ย ไม่ด้านนี้ก็ด้านนี้ ของผมเนี่ยเป็นด้านนี้ ของเคสเนี่ยเขาเป็นด้านนี้ เพราะเวลาเขาแอน หรือเขาก้ม มันจะมีการเจ็บตรงนี้ได้ อันเนี้ยคือข้อต่อที่คนมักจะไม่ได้พูดถึง ข้อต่อของหลังมันจะมีหมอนรองกระดูกด้านหน้าที่ขยับได้นิดหน่อย แล้วก็ข้อต่อด้านหลังตรงนี้ฮะเขาเรียก facet joint นะ เพราะเวลาเราแอน เราก้ม เราแอน เราก้ม ตรงนี้มันจะมีการขยับตลอดเวลา ซึ่งอันเนี้ยมันจะเกิดการอักเสบและรวมถึงอาการเสื่อมได้ คนที่อายุเกิน สี่สิบ ลองสังเกตตัวเองนะ ตีแบดแต่พอเวลาเราแอนเยอะๆมันจะเจ็บหลัง แต่มันไม่เจ็บร้าวนะ มันจะเจ็บเฉพาะตรงเนี้ย แล้วขยับปุ๊บมันจะเจ็บๆ บางคนก็มีการรู้สึกว่าลงก้นแต่กดเจ็บเลย อันนี้เป็นข้อต่อหลังหรือเรียก facet joint เสื่อมหรืออักเสบ พวกนี้ส่วนใหญ่ให้พักนะ คนไข้ก็ถามแล้วถ้ากินยาแล้วมันจะเป็นไปตลอดไปไหม ถ้าเราเล่นเจ็บไหม ถ้าไม่เล่น เออเหมือนกัน ถ้าเล่นก็เจ็บ อย่างอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้เล่นเลยทั้งอาทิตย์ก็ไม่เจ็บ งั้นคนที่เล่นแบดนะฮะ อาจจะต้องปรับ หรืออาจจะต้องออกกำลังกาย core body กล้ามเนื้อข้างหลังให้มันแข็งแรงขึ้น บางคนอยากให้ออกร่วมกับการโหนบาร์ plank ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น ข้อที่มันเสื่อมตรงเนี้ยมันจะได้ไม่เจ็บนะครับ